พื่อนเพื่อนเพื่อนมาดูมาดู เพื่อนเพื่อนดูเห็นไหม ต้นใหญ่ไหม อันนี้เขาเรียกว่าต้นซาดต้นซาดเนาะ ส่วนมากน่ะจะเกิด แถวภาคอีสานเราเนาะเพื่อนๆเนี่ย มันจะมีต้นซาดต้น กุงต้นเต็งต้นรังเนาะจะทนแล้ง เนี่ยจะเกิดแถวภาคอีสานเยอะค่ะ บ้านเราก็จะมีอันนี้คงอายุหลายปีแล้วเนาะ พอดีมาขัวหอยมาเจอ ลำต้นเขาสูงตรงใหญ่มากเลยอ่ะมีดอกด้วย ดอกเขาสวยมากเลย ดอกหล่นเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวจะเก็บดอกให้ดู นี่ดอกร่วงเต็มเลยอ่ะ เนี่ยดอกเขาอ่ะ สวยมากอ่ะ น่ากินไหมเจ๊กินได้ไหมอ่ะ กินดูสิ กินไม่ได้จังหน่อย อันนี้โกหก กินไม่ได้ <laughs> เพื่อนมันหลอกว่ากินได้ <laughs> นี่ไงลำต้นตรงเนาะ นี่อายุประมาณ10 กว่าปีแล้วนะคะ แต่ก็เป็นไม้เนื้ออ่อน ต้นซาดเนี่ยเป็นไม้เนื้ออ่อน กะไม่ใช่อ่อนมากนะคะ เป็นประมาณ กลางๆอ่ะ ต้นไม้แบบเนื้อกลางๆ ไม่แข็งมากไม่อ่อนมากเนาะ สองต้นเนี้ยทำบ้านหลังใหญ่ๆได้บ้านได้หลังหนึ่งเลยเนาะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ พามาดูต้นไม้เพื่อนๆ คนชอบต้นไม้ ออกดอกเต็มเลย เนี่ย ดอกร่วง เต็มเลย นี่นะคะ ต้นซาด บ้านเพื่อนๆมีหรือเปล่า